สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้มารีวิวนะครับรถเทรลเลอร์ลากรถเม็คโครนะครับขนาด 3 ตัน 3.5 ตันนะครับ มาในขนาดนะครับคัสซีเหล็กและน้ำหนาซีนะครับ มาในขนาดกว้างอยู่เมตร80นะครับยาว3เมตร50นะครับใส่กับรถเมคโครน้อยได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ FC ก็สร้างเป็นสีบานแววเลยนะครับสีที่ช่างชอบนะครับนี่ จะมาในสีของสีชมพูดำนะครับเท่ๆเลยนะครับ ทั้งหวานทั้งเท่เลยนะครับตัวนี้ อันนี้กับ FC จะเอาไปใส่รถแมคโครหน่อยนะครับไก่เรือใส่ยางกับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ใส่ยางกับใส่ไฟท้ายนะครับ ไฟให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้กับเพื่อ FC ที่สนใจนะครับ ทางร้านกับมีบริการทางเงินสดและการเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้บ้านเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ บันไดเขาก็เฮ็ดเป็น2ระดับนะครับ บันได เป็น2ระดับ2ระดับ นี่ บันไดกับเพื่อลูกค้าอยากนึ่งนะครับ นี่ก็เฮ็ดไว้เป็น2ระดับนะครับ น่าจะเป็นน็อต6รูนะครับ ไฟท้ายใส่พร้อมนะครับนี่สวยๆเลยนะครับตัวนี้ เพื่อที่สนใจนะครับทางร้านกะมีบริการทางเงินสดและการเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้บ้านเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับแล้วก็ทางร้านกะเพื่อที่อยากเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์กับมีหน้าร้านอย่างชัดเจนนะครับ อยู่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อกับ 084-246-3645 นะครับ อีกเบอร์กับ 088-358-6228 นะครับเพื่อที่สนใจนะครับก็สามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์นะครับ 084-246-3645 ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ